สวัสดีค่ะวันนี้จะมาปั้นแป้งโดให้ดูนะคะ ก็มาเริ่มปั้นกันเลยนะคะ วันนี้เราจะปั้นเป็นองุ่นกันเนาะโอเค เดี๋ยวเรามาลองปั้นกันเลย อุ้ยขอโทษ เห็นเล็บโอเค เห็นเล็บเท้าพอดีนั่งยองๆ แล้วก็ตั้งกล้องอยู่เอาที่ตั้งกล้อง โอเคไหม คะ เอ๊ะ ไม่ใช่ ก็แกะ อันนี้ซื้อที่เซเว่นนะคะ เดี๋ยวจะไม่พูดแล้วเนาะโอเค สีเขาสวยมากนะคะ จะลองปั้นดู ก็อันนี้เป็นกิฟต์สอนทำอันแรกเลย อือฮึ อุ้ย อือฮึ เมื่อยจัง ก็ให้เขาอยู่ในแม่พิมพ์นะคะ ค่อยแกะ มันจะเป็นรูปกล้วย เนี่ยเขาเรียกว่ากล้วยเนาะ โอเคนี่เขาเรียกว่ากล้วยหรือเปล่า เรียกว่าอะไร กล้วย กล้วยใช่ไหม อือหือ อันต่อมานะคะจะเป็นสีอะไรมาดูกัน อันนี้เป็นสี ที่เลือกมาก็ เขาเรียกว่าสีแดงโอเค งั้นเดี๋ยวมาลองปั้นสีแดงกัน วิธีปั้นเนาะ จะปั้นแบบใดก็ได้นะคะ ที่ตั้งกล้องมันจะตก อือฮึ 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 ก็แกะ นี่เป็นสีแสดๆ อือ ออกจะแสด หอมมากๆนะคะ ก็เดี๋ยวหอมมากค่ะแป๊บหนึ่งนะคะรักกับแม่เสร็จแล้ว